อ้าว สวัสดีครับมื้อนี้ผมกับผมคือเอาวันหยุดมื้อนี้บ้านเท่านาม่องคือเอาคุณธนาธรที่เอาจากคลิปแรกที่ที่เบิ่งไปแล้ว
สวัสดีครับ
สมใจสมใจ
สมคุณสมใจ
ธนาธรนี่
มื้อนี้เมนูหยังมากแล้วคุณมา
ย่างเป็ด
หันเป็ด
หันเป็ด
มื้อนี้สิพามาเบิ่งวิธีหันเป็ด
นี่ครับหันเป็ด
เนี่ยกินอะไรเก๊กฮวยตะวันคอแห้ง
ตัวใหญ่ๆตัวใหญ่
ก็มันเอาไว้สตัด
อ้าย
อืม
มันหวานบ่เป็นจังได
เออ
หวาน
หวานอยู่น้ำเดือดแล้วบ่ยังเดี๋ยวน้ำเดือดจะมาเบิ่งนะพี่น้องมามาเบิ่งวิธีรกขนเป็ดมื้อนี้ใส่จุ่มบอกได้ที่แหละคนหาค่าย
ผู้ผากเขาฝากไปที่ตอน
มาไปใส่มาแม่มึงไปอยู่ข้างหลังน่ะด่าไปเอาหัวขึ้นบ่
อันนี้มือลกครับมือลก
เอาหัว
น้ำเดือดๆด้วยครับดูนะครับโอ้โห
น้ำเดือดน้ำเดือดอืมอ่าจุ่ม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 
เดี๋ยวหอนหอนหอน
เอาดุกดุกดุกโอ้อืม
เออเออหอนหอน
วันหยุดวันหยุดหาแง่กิน กินเค้กห้วย
อ้วนอยู่เด้ไอ้วันบุ
อย่าเรียกผมว่า
เรียกผมว่าคนขี้เหงา
เดี๋ยวกล้องแม่งบอกว่าเป็นหรอกสัตว์อย่าเรียกผมมาขี้เหล้า
อย่าเรียกผมว่าขี้เหล้า
อืม
จงเรียกผมว่าคนเหงาที่คอแห้ง
นี่
เออ
ยิ้มใจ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 
อย่าพูดอย่าพูด
ตะกุกตะกักนะ เพิ่งเพิ่งฮัดเฮ็ดนะพี่น้องฮัดเฮ็ดฮัดเฮ็ด
อย่าพูดเขาอย่าพูด
ตะกุกตะกัก
อืม
ตัดคลิปกับกำลังฮัด
ลูกน้องเมียงนิ่งนิ่งใจบ่นิ่งสไตล์
โอ้ยคุณบัวไง
นี่แหละเขาก็ดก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 ไปจนมันเบิดนั่นล่ะถ้ามีคนนี่เห็น
สิเฮ็ดตอนเย็น
นี่ดกคนแล้วครับนี่ขาวจัวนี่นี่แน่นี่ละเขาก็มาคั่วบาดหายใส่วะ
เดี๋ยวได้กินข้าว นี่นี่นี่ไอ้แค่แค่ไปลองเอิกมันไม่ได้อยู่ออกมา
คั่วเป็ดได้เหียจะคั่วนี่
โอ้ยอื้อมันคือหอนวะขี้แตกไอ้มองเฮ็ดจังไงนี่อืมมากมากจัดการ
อะไร
อืม
ถิ่มในทุ่งนี้ไง
อืมเหม็นเป็นหยัง เดี๋ยวเดี๋ยวเอาไปล้างก่อนขี่ล้างมาแล้ว
เอาไว้หันเอาไว้หัน
ฮะ
เนี่ยเอาออกเอาออก
บัวไว้ดอก
มีร่างแล้วก่อน
อยู่ใส่ไตมันมันไตเสีย
ไปไหมครับ
เดี๋ยวยังค่ะเจ้าสิไปคุเฮ็ดใส่
เออจะไปคั่วออกให้เออมากๆไปลอกออก
นี่แหละที่แห่แตกแห่แตกเนาะ
ซับยังไงซับจนขี้แตก
น้องนี่ตัวนี้แล้วแล้ว
สิบห้า
พาพาแล้วกันเดี๋ยวสิเสียบไปเฮียบาทนี่
หลายกูมือเลยน้อยนึงโอ้ขนาดมาเบิดเราสู้ธนาคารสีเอาใส่กันนะ
หักลงอีกหักลง
ข้องมาแล้วรูดอีก
มาตั้งว่าสาวกว่าอยู่แล้ว เออนี่ซอเอานี่
ได้เบิดเอาคันบ่วงบ่วงมาดี
เอาปอดมันออกแล้วจกปอดมันออกมันแดง
บ่วงกระสันโพด
บอลบ่วงมันมันมุดมันบ่มีเสือก
เดี๋ยวก่อนเขาบังบ่
ไว้มันก็ดีขึ้นแล้วเว้ย
ขึ้นอะไรแต่ว่าเขาจะเกิดหลายโตแหละ
ๆอ๋อ
ว่าจะบ่เสียกันตัดเอารอดมันน้อยหนึงอะเสียขามันแก้วในมันในน่ะ
เออมันต้องเอาก้อนใน
เออจักสองรอดแล้วรอดเดียวได้ขาได้โทเพียงขาเราข้อเป็ดไก่หมดแล้ว
นี่นี่นี่เอาเสีย
อ๋อ มันสิเตะสี
นี่
เอาออกแม่ดินี่
แล้วหาเรื่องเห็นเสือกไหมโอ้ทันทีหลายไปเถอะเนี่ยมัน
เอามาใส่นี่
ออกยังไงวะ
หลายอยู่เห็นบักหลายมันเอาบ่ได้
เออจกออก
จกจก
ว่ามาคล้องคล้องเทื่อแรกบ่ได้ล่ะแต่ว่ามันหนีมันคล้องเทื่อแรกได้เดี๋ยว
จกบอกเลย เอาข้างหน้า
โอ้ดี
โอ้เดี๋ยวมาอีกว่าตำก็หา
จกบ่เป็นเขาเอิ้นเขาเอิ้นยังไง
ยกปอดบ่
ปอดมัน
จกปอดบ่เป็นจกเป็นได้อีกแบบหนึ่ง
นะฮะ
ต้องถามอ่าผู้กองผู้กองสืบรักแปด
เออ เอ๊ะ
อ๋อนี่บ่
องค์ดำองค์ดำนะฮะตัวที่โอ้ยบางทีเฮ้อ
ผู้นี้ก็มักโจกคือกันตัวผู้นี้
ไปล้างออกอีก ล้างออกแล้วสิเออล้างแล้วทันละดูละตามเครื่องให้
มาตัวไปตามเครื่อง
คุณมือขนาด
บัวน้ำบุ้ม
อุ้ยนี่ไม่ยังผมเสียตาเรื่องอะไร
ใหญ่หลายสากว่างนี่ขอจะเครื่องหนึ่งก็ยังดีนะ
ตอนนั้นต้นที่เรา
เอา
สร้างไปเลย
เอามันเสียว่ามันสิเสียอืม
หลายก็เหมือนบ่หลายก็เนาะ
ว่า
ปรุงรส
โอ้หูใหญ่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 
อืม ที่อยู่ขาวบานนี่
เมื่อตอนมาเห็นหลายน้องได้พันละเลยแต่ว่า
เทือนแห้ง ใส่เกลือเลยนะ แต่ว่าบริษัทให้ตอนตำ
พวกพอดี
รสดี
ก็นั่งเงินอยู่ข้างเฮือนก็ไปคล้องกันได้เราเอง
นี่ ใส่หลายแสบหลาย พี่น้อง
แม่เนี่ยโอ้ก็อะไรอีกพวกพอดีว่ะ
คงบ่ยากนะเนาะหมอยเนาะ
นั่นคล้องคล้องเขาไปกลางตัวเพราะว่าลงไปแล่นหนีเฉยโอ้ย
เอา
น้ำปลาก็บ่ต้องใส่
มันเอาเชือกเอาเชือกอะไรมาร่อนสีน้ำสีเขียวนะโอ้มันจะได้ตื้อมาดีก็ต้อง
เข้มแล้วอืม
รสดีลงมาอีก
ซื้อตัวใหญ่ๆตัวแดงหรือตัวใหญ่ๆบ้านอะไรที่นะบ้านถ้าเขากลับมารอบสองนะ
ชิวเขา
พอบ่
ท่าได้บ่ลูกพี่
พ่อแดงสามตัวเขาได้ยัก
หาเลย
เด็ดตัวหนึ่ง
ไอ้เราว่าชูรสซื้อ
เฮ้ยไม่ต้องห่วง ใส่เลย
เดือเดือใส่ก็ต้อง
ใส่ใส่
สลัดแดงมานะมาสิว่า
เอาอันนี้รูปซีอิ๊วดำ เอาสีพี่น้อง เอาสี
หัวมันเนี่ยหัวมันหัวมัน
กูว่าแม่งใหม่ก็หูกู
หัวมันหัวมัน
ไอ้เหี้ยลังมา
อืม
อยู่ใน
เฮ้ย
ตีนตีนตีน
เฮ้ย คนหันเอาไม้มาแม่มาเดี๋ยว
มีสองอย่างเจ้าตัวเลย
เอา
ไม่
เอาตัวนี้ ทุย
เฮ้ย
แม่
เอามา
ตีบ่
อืมมักอยู่ตัวมึง
เฮ้ย
ตีตัวบตีมันสิเข้าได้
ปีใหม่นะบ่
บอ
ไปตรงกลางเลย
เอาเรื่องเลยละ
ใส่ไปได้ไหนบ่พี่ลองดู
แม่น
แท่งไปโหลดนะก็แท่งไป
ดีบ่
ได้
มัดซะ
เบิ่งเบิ่งเบิ่งนี่ถอดแหลมๆนี่ก็แท่งให้มันคัดไว้เนี่ยโอ้ย
หืม
เอาเอาเอา
ไม่ใช่
เอา
เอาหัวยัด
เอามัด
หัวยัดเขา
มัดหัวไปนำ
เอาละเสียบคักละเป็ดตัวนี้มือนี่
พิธีการหลายอีหลียังมาเฮ็ดผิดเดียมอยู่ คนหันคนหัน
เอาเอา
องค์ดำน้อยสืบราชการเราทั้งรักแปดมากหลายมากก็ซื้อที่ใจสู้เอาใส่กินขาด
โอ้สารเป็นตะสุก
ไอ้มากมันนักเป็ดเด้มาหี
นี่หันเป็ด
มันเคลียร์อยู่มันเคลียร์กัน
เจ
ถ้าป้าทำไมน้อยๆ
โอ้ยเหี้ย
ยากๆอยู่
เกือบทางตากู
ไป
เอามาคัดใหม่
เหลืองเลยสิมาทายให้เบิ่งอีกรอบหนึง
เอามันเหลืองตัว
ไม่คัดเอามาแล้วที่แบบ
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาใส่หรอก
เดี๋ยวจะกินข้าวข้าง
เอา
ผักยกย่างเป็ดพุ่นพุ่นนะคนตำคนตำตำกับปุ่น
ภาษี
นะว่าพี่น้องว่านี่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 
อยู่พูดแล้วมันแตกเบิด้แห้ง
เอ ย นี่นี่นี่
ไม่ฟ้านี่บอก
อืม
แตกเบิดแล้ว
เนี่ยเป็นจะเสียบโคตร
ของงามขนาด
สุดยอด
งามจะได้
เบิ่งอีกคำหนึ่งอีกคำหนึ่งเอ้า
สุดยอด
สามหมื่นสี่
ให้เบิ่งอีกคำหนึ่ง
โอเลี้ยงโอเลี้ยงเลี้ยงกับโอเลี้ยงแก้วหอนใน
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง อีกอะอีกคำหนึ่งคำหนึ่งอืม
เดี๋ยวเสียคือเลย
อืม
ที่ห่างก็เป็น
ใส่ผู้เดียวเบิร์ดสองเขา
อ๋อจนผ่อนที่ถ่าย
ครับผม
บ่แม่นมันจะ
ไปเรียนไว้ก็ดี
แล้วแต่คนเก่งคนละด้าน
จะไปสอบ
บ่ว่าคนเฮาเก่งทุกด้านคือกัน
อู้ฮ้อน
โอ้พ่อคือดีไอ้เป็ดตัวนี้พ่อมันตาย
ระวังเด้อผมไปแห่งสวนหลวดก็มีกับบาดคอกู
มา นี่หันเป็ดแล้วแล้วพี่น้อง
แต่ว่า
ตุ้ยตุ้ยมึงไปใช้ไว้แม่
แต่ว่าเมาโอเดียงเลยครับ
เออเนี่ยเนี่ยกินเหล้าทาเนี่ย
อ่า
เก๊กห้วยเก๊กห้วย
โอเลี้ยงเลยเก่งห่วย
อ่าเก่งห่วยมึงจะไปบอกหรอกมึงเป็นหยังมึงเป็นหยัง
เก่งห่วยเก่งห่วย
ฮะ
เฮ้ย
จะแย่งอาชีพข่อยเนี่ย
โอ้
ใช่ได้
โอ้ ถ้าอยู่ตกแล้วเนาะเดี๋ยวย้อนนึกคือตายแล้วหิมะตกแล้วเนาะ
เอาให้ตุ้ยซิมข้อก่อนพี่น้องเอา
มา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 
กินกับเค้กห่วยเข้ากันนะครับ
โอ้ยหอนหอน
โอ้เจ้าก็ซับกันแค่นี้ผมแล้วก็ค่ะ
เป็นไงรสชาติตุ้ย
ดีดีดี
เออ
อืม
ตาย
บ่เข้มบ่
ก็เดี๋ยวนัว
โอ้ยสุดยอดอูมามิไต้หวันกับฮาวซื้อ
หาวซีคือยังหาวซีนะฮะ
อร่อยมากๆก็ฮาวซื้อมา
ไปเอาตีนไปมันแบบแบบ
เรื่องตีไปใจผมนะทุกงานเขาต้องเอินซื้อผม โอ้หามึงลืม
นี่
โอ้ลืมว่าลืมเอาแม่ตีนไก่แม่งไอ้ตีนเป็ดห่อนได้ไหน
อืม โอ้โหมือพ่อแค่นี้พี่น้องจะเมาแล้วไม่ใช่พิษคลิปยาวอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์กระดิ่งกดกดทีเดียวแล้ว subscribe อย่ากดจอแล้วมันจะยกเลิก
ขอบคุณครับ ไก่อยู่
โอ้โหแสบอยู่เถอะ
แค่นี้อะ
เอ๊ะ
ตุ้ยมา ซับซับแล้วนี่ซับแล้วตุ้ย
เยอะงามแล้ว นี่ตรงตรงแก้มนี่ตรงแก้มนี่นี่
เจ๊จะไม่เวลาเจ๊เรื่องเนี่ยเจ๊เกณฑ์
นี่นี่ตรงแก้มเนี่ย
เนี่ยแก็บตุ้ยเอาจะคำดูเฮา
ฮะ
หนึ่งหน่วย
ตามขา
หนึ่งเม็ดหนึ่งเม็ด
โอ้ตัวนี้กันนะพี่เนี่ย
เรื่องเนี่ย
ถ้ามันได้ปิ้งเนี่ยนะแซ่บดีอยู่
ตามไปตามไปเมียเพิ่นว่ามันมันมันนัวผมเดือดเทท้อง
ฮะ
เอ้
แม่บอก
ยเป็นยังไง
ดีดี
คอยก็ไปเห็นเจ้ามวยคอยนั้น.
ดีคือหยัง